สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์แบบฝึกหัดการทำ ArmSlap เนาะ ArmSlap จะเป็นแบบฝึกหัดที่ผสมความรู้ระหว่าง Bouncing Ball แล้วก็ Pendulum เข้าด้วยกัน แต่ว่าแบบฝึกหัดเนี่ยจะมีส่วนเสริมขึ้นมาคือการใช้ Key Pose การใช้ Pose ในการทำงาน การ Blocking เข้ามาเพิ่มด้วยเนาะ โอเค อ่ะ เรามาดูกันเลย ก่อนอื่นเลย ผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็จะทำการ setting โปรแกรมก่อน setting ให้เหมาะกับการทำงานของเราเนาะ อ่ะไปที่ตรงนี้ครับ ตรงฟันเฟืองสีส้ม ฟันเฟืองแล้วมีรูปคนสีส้มตรงนี้เนาะ กดขึ้นมาไปที่แท็บ setting ไปที่แท็บ setting ตรง working unit ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 24 เฟรมครับ 24 เฟรมต่อวิ Animation ตรง evolution mode ตรงนี้เปลี่ยนเป็น parallel เนาะ auto key ติ๊กเครื่องหมายถูกครับ แล้วก็ตรง on character set ให้ตั้งเป็น key all attribute มันจะมี 2 อันให้เลือกอัน key all attribute จากนั้นไปที่ time slider ตรงนี้ปึ๊บ time slider เปลี่ยนเป็น 24 เฟรมต่อวิครับ playback speed เป็น 24 เฟรม update view เลือก all ถ้าเกิดตรงเนี้ย ถ้าเครื่องใครหน่วงหน่อย เครื่องใครที่สเปคคอมไม่แรง ตั้งเป็น Active ก็ได้ ตรงนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาเราทำงานแล้วเนี่ย เวลาเรากด play ดู กด play ตรงเนี้ยครับ กด play ดูแล้ว ถ้าเราเลือกแค่ Active จอเดียว จอไหนที่เราทำงานอยู่ จอนั้นจะแสดงแอนิเมชันที่เราทำ จออื่นก็จะนิ่งๆ อยู่เฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเลือก all ปุ๊บ ถ้ามันมีสองฝั่ง ถ้ามีสองจออย่างเงี้ย มันก็จะเล่นทั้งสองจอเลย มันก็จะกินทรัพยากรเครื่องมากกว่าเนาะ โอเค looping เลือกเป็น continuous แล้วก็ undo undo ผมตั้งอย่างนี้ ตรงคิวนี้ตั้งเป็น infinity เนาะ แล้วก็ undo เช็คตรงนี้เป็น on ประมาณนี้ครับ ชวนอีกทีหนึ่ง all continue 24 เฟรม 24 เฟรม สำคัญมากเลยคือต้องตั้ง frame rate เนาะ ตั้ง frame rate ให้ได้ว่าเราทำงานที่เท่าไหร่ 24 เฟรมต่อวิ ตรงนี้ อ่ะ 24 เฟรมต่อวิ 24 เฟรมต่อวิเนาะ สำคัญมากเลย เสร็จแล้วกด save ครับปึ๊บจากนั้นก็ไปเซต เซตที่ตรงนี้ รูป ตรงนี้ครับ รูปเป็น slate แล้วก็เป็นฟันเฟือง อันนี้จะเซต output ของงานเรา เลื่อนลงมาข้างล่างเลย เลือกตรง image size ตรงนี้ preset ตรงนี้ ถ้าเรา render ไว้ดูเองเล็กๆ ก็พอแล้วครับ แค่5 540 ก็พอแล้วครับ 540 ก็พอเหลือเฟือแล้ว แต่สำหรับผมผมจะขอตัดเซตเป็น 1080 เนาะ เพราะว่าเผื่อไว้อัพ ขึ้นช่อง YouTube มันจะใหญ่หน่อย นี่เนาะ โอเค เสร็จแล้ว close ไปเลยปุ๊บ เสร็จแล้ว เซฟทีหนึ่งไปที่ไฟล์ แล้วก็ save as save scene as ตรงนี้ครับ ไปที่ directory ของเราเลย เราจะเซฟไว้ที่ไหน ของผมเซฟในที่ไดดี แล้วก็ตั้งชื่อแบบฝึกหัดนี้ชื่อว่า ArmSlap เนาะ แล้วก็ save as save ปุ๊บ เรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาผมจะทำการ reference ตัว rig เข้ามาใน Maya เนาะ ไปที่ไฟล์ reference editor ตรงนี้จะเลือกตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปที่ไฟล์ตรงนี้แล้วก็ create reference ก็ได้ครับเหมือนกัน พอกดเข้ามาปุ๊บมันจะเด้งหน้าต่างถามหาตัว rig ของเราเนาะ ก็ไปเลือกที่อยู่ของมัน เลือกตัว arm ตัวนี้ arm.ma reference เข้ามาปุ๊บ เข้ามาแล้วก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้ ผมจะแบ่งหน้าจอยังไงตรงนี้มี4จอ มีทำงาน4จอ ผมแบ่งส่วนตัวผมถนัดแค่2ฝั่งเนาะ ก็เลือกซ้ายขวา2ฝั่ง แล้วก็ทำการ create camera create camera ตรงนี้เลือกกล้องปุ๊บ ไปที่ panel เราถนัดฝั่งไหนให้เป็นจอ viewport ฝั่งไหนให้เป็นจอทำงานก็ลองเซตดูเนาะ ของผมถนัดฝั่งซ้ายให้เป็นจอ viewport ก็ที่เลือกที่ panel camera 1 camera 1 คือ camera ที่เราเลือกเมื่อกี้ครับ เราจะเห็นเป็นดำๆนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่ากล้องมันเข้าไปซูมติดแขนอย่างนี้เนาะ ก็ซูมเอาออกมาครับ กด alternate คลิกขวาลากออกมาก็ได้ หรือจะหมุนเมาส์กลางก็ได้เหมือนกัน ซูมเข้าซูมออก วิธีการควบคุมกล้องเนาะ ก็มี alternate คลิกซ้ายก็จะเป็นการหมุนกล้องแบบนี้ alternate เมาส์กลางจะเป็นการสไลด์แบบนี้ alternate คลิกขวาจะเป็นการซูมเข้าซูมออกแบบนี้เนาะ โอเค ทีนี้ผมก็จะเลือกระยะประมาณนี้ กะไว้ประมาณนี้ ลองไป setting ที่กล้องนิดนึง ผมไปที่ view เลือก select camera ตอนนี้เราเลือกกล้องตัวนี้อยู่เนาะ เลือกกล้องของฝั่งนี้อยู่ ผมจะไปที่ตรงนี้ครับ แถบตรงนี้ลองเลือกลงมา เลื่อนลงมาปึ๊บ เราจะเห็น Camera Shape เนาะ คือ Camera ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ ตรง Focal Length ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้เป็น 50 ตรงนี้คือเลนส์ 50 เปลี่ยนเป็นเลนส์50 ไซส์มันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย เป็นประมาณนี้ มันคับ มันฟิตหน้าจอไปผมก็ขยายออกมาอีกนิดนึง จากนั้นไปที่ View เลือกตรง Camera Setting Resolution Gate ปุ๊บ มันก็จะขึ้นกรอบขาวๆแบบนี้ Resolution Gate เวลาเรา render ไปใช้ ตรงสีขาวๆเทาๆตรงนี้เราไม่เอาเนาะ เราเอาแค่ตรงนี้ เราเข้าโปรแกรมตัดต่อ เราก็จะตัดตรงส่วนนี้ออกเลย ตรงส่วนสีเทานี้ออกไป เอาแค่ตรงนี้ โอเค ได้แบบนี้แล้ว ต่อมาผมจะสร้างพื้นขึ้นมา มันเป็น arm slab เนาะ มันต้องตกไปที่พื้นเนาะ ก็ไปที่แท็บ Poly Modeling ตรงนี้เนาะ กดตัว cube ตรงนี้ ตอนนี้มันอยู่ไหน ตอนนี้มันโดนบังอยู่ครับ กด 4 เราจะโชว์แบบนี้ กด W เลือกให้มันเป็น cursor translate กด E จะเป็น rotate กด R จะเป็น scale เนาะ กด translate แล้วก็เลื่อนออกมา ดูที่จอนี้เนาะ ผมขยายมันหน่อย กด R scale ให้มันกว้างๆขึ้นหน่อย ให้มันดูเป็นพื้นนะครับ ให้มันดูเป็นพื้นหรือเป็นโต๊ะก็ได้ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ translate ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ ผมกะไว้ว่าประมาณนี้แหละ แล้ว ตัวกล้องใน viewport การทำงานเนี่ย ถ้าเกิดกล้องผมเซตตำแหน่งได้แล้วอ่ะ ผมไม่อยากไปจับให้มันโดนกล้องเนาะ ผมก็เลือกที่กล้อง เลือกที่กล้องในมุม perspective นะครับ หรือว่าเราจะไปเลือกตรงนี้ก็ได้ select camera ตรงนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน แล้วก็มาที่ตรงนี้แท็บข้างๆนี่ครับ แท็บ display ตรง layer ตรงเนี้ยผมทำการเอากล้องเนี่ยยัดใส่เข้าไปใน layer เวลาแล้วผมก็จะซ่อนมันไว้ เวลาทำงานจะได้ไม่ไปเผลอไปหยิบมันเนาะ ไปโดนมันตั้งชื่อหน่อยก็กดดับเบิลคลิกตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อหน่อย มีว่า 1 save แล้วเวลาเปิดปิดก็ตรงนี้เลยครับ ตรง V นี่ ตรงนี้ โชว์ ปิดป้าย ทีนี้จอฝั่งนี้ฝั่ง viewport ผมต้องการโชว์แค่ให้เห็นแค่ polygon อย่างเดียว พวก control อะไรพวกเนี้ยผมไม่โชว์ไม่อยากโชว์ก็ทำการเลือกตรงนี้โชว์คลิกทีหนึ่งเราจะเห็นมันติ๊กขึ้นมาหมดเลยไอ้ส่วนที่ติ๊กเครื่องหมายถูกนี่คือมันโชว์ขึ้นมาหมดเลยครับ เราก็ปิดให้หมดเลย เลือกอีกทีหนึ่งโชว์แล้วก็เลือกแค่ polygon เนาะไอ้ตรงนี้ไอ้ grid ตรงนี้ผมจะปิดในหน้าจอนี้ด้วยผมก็เลือกที่ตรงนี้ ปิดมันไปเลยปุ๊บเรียบร้อย นี่คือผมทำการ setup scene เรียบร้อยแล้ว เตรียมจะเริ่มงานได้แล้ว ผมก็เซฟอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์กด Ctrl S เลยเซฟปึ้มเรียบร้อยครับ setup เรียบร้อยเตรียมทำงานแล้ว